ครับ ครูโจ้ไงครับจำอะไรกันได้ไหม วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องอะไร นักเรียนอยู่อยากรู้หรือเปล่า พร้อมกันหรือยังที่จะเรียนกับเรื่องใหม่ในเทอมนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มเรียนครูขอทบทวนอะไรบางอย่างนักเรียนก่อน นั่นก็คือ วิชานี้คือวิชา ทัศนศิลป์อ่านักเรียนคงจะรู้แล้วล่ะว่าครูจะพูดถึงอะไร ทัศนศิลป์คืออะไรครับครูย้ำเสมอว่าทัศนศิลป์ คืออะไรกับนักเรียนเสมอๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนในห้องนะหรือเทอมที่แล้ว คลิปแรกเลยครูก็สอนเรื่องนี้ อ่ะ ทบทวนกันอีกครั้ง ทัศนศิลป์ก็คือศิลปะที่รับรู้ได้ด้วยการ มองเห็นนั่นเองครับมีสามประเภทนั่นก็คือ จิตรกรรมได้แก่อะไรบ้างภาพวาดภาพพิมพ์ อ่าอันนี้หลักๆเลยครับสองประติมากรรมก็คืออะไรงานปั้นงานแกะสลักงานหล่อและสามสถาปัตยกรรม มันคือสิ่งก่อสร้างที่มีความงดงามมีการออกแบบอย่างประณีตบรรจงเอาหลักการทางศิลปะมาใช้ในการก่อสร้างสิ่งสิ่งนั้น อ่าจำได้แล้วสินะครับว่าทัศนศิลป์คืออะไร โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะครับ ไปเลย วาดภาพสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติแวดล้อมรอบตัว มาเจอกันอีกครั้งนะครับ หลังจากฟังเรื่องการทบทวนเรื่องทัศนศิลป์ไปแล้ว คราวนี้เข้าสู่บทเรียนครูจะสอนนักเรียนในเรื่องของ การวาดภาพสิ่งแวดล้อมครับสิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเลยนะมีทั้งสิ่งที่เป็นธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ใน สิ่งแวดล้อมเนี่ยบางครั้ง มันอาจจะมีทั้งธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยอยู่รอบๆเราโดยที่ เมื่อมันอยู่รวมกันเนี่ยมันก็กลายเป็นสังคมเลยสังคมหนึ่งนะครับนะ ดังนั้น ในสิ่งแวดล้อมแต่ละชนิดแต่ละประเภทเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไปถ้าสมมุติว่านักเรียนเนี่ยอยู่ในสังคมที่เป็นเมืองนักเรียนอาจจะรู้สึก อึดอัดบ้าง วุ่นวายบ้างเพราะอะไรครับมันมีสิ่งของมันมีคน มาอยู่รวมกันมากๆเหมือนกันเลยครับเวลาวาดภาพเนี่ยถ้านักเรียนเนี่ยวาดภาพอะไรสิ่งของหรือคนแน่นๆเต็มภาพเบียดกันมันจะดูอึดอัดมากเลยแต่บางคน ถ้าบ้านอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ชนบทนะ ความวุ่นวายก็จะหายไปเพราะอะไรครับนักเรียน สิ่งต่างๆมันจะมีน้อยลงครับจะมีทุ่งกว้างๆอ่ามีต้นไม้สีเขียวๆมันจะทำให้ความรู้สึกนั้นเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปรู้สึกสบายรู้สึกสดชื่นมากขึ้น ซึ่ง สิ่งเหล่านี้มันก็ขึ้นอยู่กับ ตัวผู้ถ่ายทอดภาพวาดออกมาว่าจะชอบหรือไม่ชอบหรืออยากถ่ายทอดแบบไหนออกมาครับ แต่บางครั้งเนี่ย ความรู้สึกของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันก็ได้เช่นอะไรบางคนอยู่ในเมืองแต่รู้สึกสบายใจ รู้สึกชอบก็ไม่ผิดครับเพราะมันเป็นเรื่องของความประทับใจของแต่ละคนเอง นะครับแต่ครูจะบอกไว้ก่อนว่าธรรมชาติเนี่ย บางครั้งมันก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับ เปลี่ยนความรู้สึกของเราได้เช่นกันเช่นอะไรครับดอกไม้ครับ ง่ายๆนะครับยกตัวอย่างหนึ่งดอกไม้หนึ่งดอกเนี่ยนะครับ เมื่อมันบานขึ้นมาแล้วนักเรียนเห็นแล้วเนี่ยก็รู้สึกอะไรครับสดชื่นใช่ไหมครับด้วยสีสันด้วยลักษณะรูปร่างรูปทรงของมันดูแล้วสดชื่นสวยงาม แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป ดอกไม้ดอกนั้นมันต้องเหี่ยวเฉาลงใช่ไหมครับการที่ดอกไม้เหี่ยวเฉาลงเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกที่อะไรหดหู่ห่อเหี่ยวนะครับเห็นไหมครับมันเปลี่ยนแปลงได้ความรู้สึกก็เปลี่ยนแปลงได้ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมันก็เปลี่ยนแปลงได้การจะเลือกนำมาวาดนั้นมันขึ้นอยู่กับความประทับใจของนักเรียนเอง นะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันว่าเราจะ วาด ธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราอย่างไรได้บ้าง ไป
ภาพธรรมชาติทางบก หรือจะเป็นสิ่งแวดล้อมทางทะเล หรือเป็นภาพสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างแต่เป็นสิ่งแวดล้อมที่แออัด และนี่คือสิ่งแวดล้อมทางถนน
ครับแต่ ก่อนที่นักเรียนจะวาดอะไรเหล่านี้ ครูต้องบอกให้นักเรียนรู้ก่อนว่าการที่จะวาดภาพสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ได้นักเรียนต้องไปฝึกวาดภาพสิ่งของนะครับหรือส่วนต่างๆที่มันมีอยู่ในภาพก่อน เช่นอะไรบ้างเช่นภาพคนนะ รถ ภูเขาน้ำตกอะไรที่เป็นส่วนประกอบในสิ่งแวดล้อมของเราเราต้องไปฝึกวาดเหล่านี้ให้ชำนาญก่อนนะครับ เราถึงจะมาวาดภาพ สิ่งแวดล้อมหรือธรรมชาติที่สวยงามได้ดีนะครับอย่าลืมเอาไปฝึกกันนะครับ สวัสดีครับ บาย